สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลอง drop D กับกีต้าร์โปร่งดูนะครับ ว่าถ้ามัน drop D แล้วเนี่ย แล้วเราลองเล่นเป็น power chord เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ โดยผมจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงแตกใดๆนะครับ ก็จะเป็นเสียงกีต้าร์โปร่งเลยนะครับ แล้วก็จะใส่ reverb ไปนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมจูนสายเป็นปกติอยู่นะครับ คือจูน E ตรง standard นะครับ ตอนนี้มันตั้งสายเป็น E ตรง standard อยู่นะครับทีนี้ผมจะลอง drop D ดูแบบสดๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการ drop D เรียบร้อยนะฮะ อันนี้สาย 6 ก็เป็นโน้ต D แล้ว นะครับทีนี้เดี๋ยวลองมาเล่นเป็น power chord กันก่อนธรรมดานะครับ เอาเป็นที่มีคอร์ด D ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือคอร์ด D เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองเล่น riff แล้วกัน riff เป็นเพลง Never Stop นะครับ ท่อนกลางที่เป็น riff ปกติจะเล่นเป็น E สูงนะครับ ทีนี้มาทาบที่ E minor ตำแหน่งนี้ ลองดูครับ ก็ได้เสียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะลองเล่นเป็น power chord วนดูป๊อปป๊อปปกติก็คือคอร์ด D major B minor G major แล้วก็ A major แต่จะเล่นเป็น power chord D ข้างบนนะครับ ปกติต้องเป็น D แบบสาย 5 ใช่ไหมครับ root มัน ปกติต้องเป็น D นี้นะครับ เดี๋ยวลองดู D ต่ำดูบ้าง feel มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็ได้ feel ประมาณนี้ครับในการ drop D นะครับแล้วเราลองเล่น riff แบบ drop D improvise ไปเลยนะจะเป็นยังไง เมื่อกี้ก็เป็น D minor นะครับ riff ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ลองทำให้ดูว่ากีต้าร์โปร่งถ้า drop D แล้วลองเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมใส่สายเบอร์ 10 นะครับ เสียงก็ได้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ